เจ็ดเจ็ดปีดูที่อ่า ทำท่าจะหนัก
ผัดซีอิ๊วหมูนะครับผัดซีอิ๊วหมู
บอลแต่ว่า เป็นเกมนะ ใจความของสุดท้าย
แบบฉบับร้านรวยข้าวผัดปูเรานะครับนี่
ก็เหมือนว่าช่วงท้ายเกม ทางอิสระของโลนั้นจะส่ง
ลงไข่กันเลย
สุภาสิงห์ดีกับทาง สุภาสิงห์ต่อทางสามหรือเปล่านะครับ ให้ความคุ้นเคยกับเกม ที่ เป็นของครับ
ใส่หมูหมักครับ
ของเรา
นี่ลวนให้หมู สุกเลย
ที่ไม่เข้าใจให้ทั้งตัวรับของที่ติดเวลาก็ยังติดเลย แต่ทางทาง
ใหญ่ลงไป
ที่จะเป็นที่จะ
อ่าปรุงรสด้วยซอสของทางร้าน แล้วก็ซีอิ๊วดำ มันถึงจะเป็นผัดซีอิ๊ว นี้ไฟก็ยังไม่ต้องแรง
แต่ก็
ผัดซีอิ๊วออกหวานนิดนึงใส่น้ำตาลทราย อันนี้ไฟก็ยังไม่ต้องแรงนะจ๊ะ โอเคใส่คะน้าลงไป ตอนนี้เร่งไฟแรงเลย แล้วเทคนิคที่จะทำให้เส้นนุ่มผักนุ่มนะครับ น้ำซุปนะครับเติมลงไป แล้วก็ผัดเร็วๆ นี่ได้ยินเสียงไหมไฟแรงพริกไทยป่น เนี่ยไฟแรง หอมกระทะแน่นอน พอเสร็จเรียบร้อย
ศีรษะด้วย
นี่เส้นนุ่มผักนุ่มผักนิ่มเออ
ดูจังหวะชนกันอยู่กลางอากาศ
หอมกลิ่นกระทะ
นาทีหลุมดีบอลถึงศีรษะแล้วครับโอ้โหแล้วศีรษะชนกันด้วยครับ มาโดนลีน่าโมงโดนบอลนะครับ แต่ว่าจังหวะออกมาตัดของกบประทิตนั้นไม่เจอบอลครับแต่ศีรษะไปชนกับศีรษะของทางสุภลีเหลืองดี
ที่คีบไปไหนวะ ที่คีบอันเล็กไปไหน
ลอยกลางอากาศลูกเร็วกันไม่ได้ด้วยนะครับ
นี่ดู ผักยังกรอบเห็นไหมครับ หมู
ช่วงทดเวลา
นี่ดูชิ้นหมูไหนล่ะ นี่ดูชิ้นหมูนี่เห็นไหม หมูนี่สุกกำลังดีเลยนิ่มเห็นไหม
ดูแล
หมูเนี่ยนุ่มแน่นอนกลิ่นนี่หอมกลิ่นกระทะเลย
ใจให้ดีนะครับ
นะครับ นี่หนึ่งเสิร์ฟของเรา
ไม่เกี่ยวกับ ทางสมองด้วยนะครับ
โรย พริกไทยป่น
แต่เหมือนตอนฟุตบอลโลก
เรียบร้อยแล้วครับ
ที่บราซิลนะครับที่สดกัน
ผัดซีอิ๊วหมูแบบร้านรวยข้าวผัดปูนะครับ
ลงไปเล่น หลังจากที่มีปะทะกลางอากาศแล้วก็มีการบาดเจ็บ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
แล้วลงไปเล่นในหลังจากเกมเจ้าตัวเมื่อเช้าไม่ไม่
ด้วยครับ สวัสดีครับ